กองกำลัง Surasak Montri ขอสรุปผลการปฏิบัติงานที่สำคัญประจำเดือนธันวาคมเพื่อกรุณาทราบดังนี้ครับ การปฏิบัติตามพันธกิจ ห้า ประการ การเฝ้าตรวจและป้องกันพื้นที่ชายแดน ดำเนินการลาดตระเวนทั้งทางบกและทางน้ำอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งนำเครื่องมือเฝ้าตรวจ กล้องลองวิว และชุดปฏิบัติการโดรนไปใช้ในพื้นที่เพ่งเล็งตามแนวชายแดน การเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน ลงพื้นที่มอบผ้าห่มกันหนาวให้กับราษฎรผู้ยากไร้และผู้สูงอายุ มอบไม้เท้าและถุงยังชีพให้กับราษฎรผู้ยากไร้และผู้สูงอายุ ช่วยเหลือประชาชนเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวเปลือก จัดกิจกรรมพบปะพัฒนาสัมพันธ์กับสื่อมวลชนในพื้นที่จังหวัดชายแดน การแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน เข้าหารือข้อราชการกับผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬและจังหวัดหนองคาย เรื่องการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดและการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติอื่นๆ พร้อมทั้งประชุมติดตามสถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดน มีผลการตรวจยึดจับกุมผู้กระทำผิดตามพระราชบัญญัติต่างๆ ดังนี้ พระราชบัญญัติยาเสพติด การตรวจยึดจับกุมในพื้นที่ชายแดนจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง ผู้กระทำผิด เก้าสิบเจ็ด ราย ของกลางยาบ้า สิบสี่ล้านสี่แสนเม็ดเศษ การจับกุมในพื้นที่ตอนใน ของกลางยาบ้า แปดล้านห้าแสนเม็ดเศษ พระราชบัญญัติศุลกากรจำนวน เจ็ด ครั้ง ผู้กระทำผิดจำนวน สี่ ราย ตรวจยึดของกลางจำนวน ห้า รายการ การโจรกรรมรถยนต์และรถจักรยานยนต์ข้ามแดนจำนวน สาม ครั้ง ตรวจยึดรถจักรยานยนต์จำนวน สิบ คัน พระราชบัญญัติอาวุธปืนจำนวน เจ็ด ครั้ง ผู้กระทำผิดจำนวน แปด ราย ตรวจยึดของกลางจำนวน สาม รายการ พระราชบัญญัติคนเข้าเมืองจำนวน เก้า ครั้ง ผู้กระทำผิดจำนวน ยี่สิบห้า ราย ส่วนใหญ่เป็นชาวลาว การประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน ผู้บัญชาการกองกำลัง Surasak Montri ร่วมปฏิบัติภารกิจกับแม่ทัพภาคที่สอง เข้าพบปะพัฒนาสัมพันธ์กับรองหัวหน้ากรมใหญ่เสนาธิการกองทัพประชาชนลาว เข้าพบปะพัฒนาสัมพันธ์แบบไม่เป็นทางการกับคณะป้องกันความสงบแขวงสะหวันนะเขต เข้าพบปะหารือแบบไม่เป็นทางการกับหัวหน้ากองบัญชาการทหารนครหลวงเวียงจันทร์ เข้าพบปะแบบไม่เป็นทางการกับกองบัญชาการทหารแขวงสะหวันนะเขต หารือการขยายผลโครงการทหารพันธุ์ดีในพื้นที่ศูนย์พัฒนาและบริหารกสิกรรมป่าไม้หนองเต่าไปสู่ประชาชนลาว จัดกิจกรรมกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ผู้ช่วยทูตทหารอาเซียน บูรณาการโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดนร่วมกับส่วนราชการอำเภอกับเมืองของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว การปฏิบัติในพื้นที่ระวังป้องกัน หน่วยข่าวกรองทางทหารทำการพิสูจน์ทราบที่ตั้งการวางกำลังของกำลังฝ่ายตรงข้ามอย่างต่อเนื่องเพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลสำหรับปรับปรุงทำเนียบกำลังรบ การบำรุงขวัญกำลังพล พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา องคมนตรี เชิญสิ่งของพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานแก่กำลังพลกองกำลัง Surasak Montri ในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬและจังหวัดนครพนม รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดและเสนาธิการทหารบก ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจมอบสิ่งของบำรุงขวัญพร้อมทั้งอ่านสารอวยพรปีใหม่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับกำลังพล รองผู้บัญชาการกองกำลัง Surasak Montri ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและมอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กำลังพล การปฏิบัติอื่นๆที่สำคัญ ผู้บังคับบัญชาและประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกของหน่วย เยี่ยมให้กำลังใจมอบถุงยังชีพของสมาคมแม่บ้านทหารบกให้กับกำลังพลในห้วงเทศกาลปีใหม่ ร่วมกับอินฟลูเอนเซอร์มันคนเดินทางเป็นตัวแทนหน่วยมอบถุงยังชีพผ้าห่มกันหนาวและเครื่องบริโภคให้กับประชาชนลาวที่ยากไร้ณเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตกำหนดจัดกิจกรรมวิ่งนี้เพื่อน้องชายแดนครั้งที่สองในวันอาทิตย์ที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดณค่ายพระยาสุนทรธรรมธาดาจังหวัดอุดรธานีกองกำลัง Surasak Montri ขออนุญาตนำเรียนเพื่อกรุณาทราบเพียงเท่านี้ครับ